เป็นข้อมูลที่ทางภาครัฐนะครับได้ กำหนดนโยบายขึ้นมานะครับที่จะบริหารจัดการเรื่องของน้ำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันจะมีผลกระทบอย่างไร กับคนอำเภอคลองขลุงและอำเภอขานุนะครับวันนี้ทุกท่านจะได้รับทราบนะครับเพราะว่าเวทีประชาพิจารณ์ ครั้งที่สามนะครับที่จะเกิดขึ้น ในวันที่สิบห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ผมก็อยาก ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับได้รู้เท่าทัน ชื่อนายสมเกียรติเป็นทองคำนะครับเป็นกำนันตำบลวังแขมนะครับเป็นประธานชมรมอำเภอ พี่น้องประชาชนที่มีผลกระทบ กับโครงการของภาครัฐเนี่ยนะครับได้รับรู้นะครับเพราะเท่าที่ ทราบนะครับจนจนวันนี้แล้วนะครับซึ่งวันที่สิบห้าเนี่ยจะเป็นเวทีที่สามของรัฐบาลนะครับที่จะทำประชาพิจารณ์นะครับที่จะทำที่ กำแพงเพชรที่หอไอวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรในวันที่สิบห้านะครับซึ่งชาวบ้านยังไม่รู้เลยนะครับว่า โครงการนี้นะครับ ทำเวทีไปแล้วถึงสองเวทีนะครับ ก็จึง มีแนวความคิดร่วมกันนะครับอยากจะเชิญชาวบ้านนะครับทั้งสองอำเภอก็คืออำเภอคลองขลุงและก็อำเภอขานุนะครับมาร่วมรับฟังนะครับเพื่อที่จะได้รู้เท่าทันนโยบายของรัฐนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลทำอะไร ที่จะมีผลกระทบต่อคนในพื้นที่เรา
เวทีนี้ก็คือร่วมแรงประสานใจนโยบายการพัฒนาวิถีชีวิตนะครับ ประชาชนต้องกำหนดเอง ตอนนี้เรากำหนดเองหรือเปล่ายังไม่รู้นะตอนนี้เราบอกว่าเราจะกำหนดเอง มันมี เรื่องที่เข้ามาลุกเล้าตัวเราประชิดตัวเราแต่เรายังไม่รู้ตัวเลย จะมีโครงการขนาดใหญ่เกิดขึ้นบ้านเราถามผู้นำแล้วบอกความชัดเจนนี่ยังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน แต่รู้ว่ามันผ่านแล้ว ผ่านคลองขลุงถ้าใช้คำใหญ่ๆก็คือคลองขลุงขานุเป็นหลักสิทธิ์ทุกมุมนะครับ ผู้ประสานงานสถาบัน รักถิ่นกำแพงเพชรนะครับทำงานคู่ขนานกับเครือข่ายทรัพยากรดินน้ำป่าจังหวัดกำแพงเพชรกับพี่น้องที่ทำงานภาคประชาชนในกำแพงเพชรนะครับ มันมีโครงการขนาดใหญ่เกิดขึ้น โดยนักพัฒนาผู้ผู้รู้แหละ ผู้รู้ได้ไปร่วมเวทีที่อื่น ได้รับเรื่องมาว่า มันจะมีโครงการ สามจุดห้า แสนล้านที่เข้ามาในกำแพงเพชร อ่าแล้วก็ ชาวบ้านของกำแพงเพชรรู้เรื่องกันหรือยังอันนี้ครับเราก็เลยมีวงพูดคุยในในพี่น้องที่ทำงานภาคประชาชนเนาะเพื่อเพื่อหาแนวทาง เพื่อจะทำยังไงให้ชาวบ้านที่มัน ที่มันจะอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับโครงการนี้เราก็เลยนั่งคุยกันว่าน่าจะมาให้ความรู้ ความเข้าใจที่ไปที่มาของโครงการ ว่ามันได้รับผลประโยชน์ไหมเสียผลประโยชน์ขนาดไหนเราจะอยู่กันยังไงเพื่อการรับมือเพื่อการตั้งรับเนาะให้ชาวบ้าน แนวทางเราก็คือจัดเวทีให้ความรู้ชาวบ้านพื้นที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งผลกระทบหรือผลประโยชน์นี่แหละก็คืออยู่ในสิบหรือเก้าตำบลเราจัดเวทีร่วมแรงประสานใจเนี่ยขึ้นมาเนี่ย พี่น้องที่ได้รับผลกระทบหรือพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ของโครงการกับพี่น้องที่ทำงานเกี่ยว งานกับงานพัฒนาภาคประชาชนเนี่ยจะทำยังไง กับโครงการนี้เราไม่ต่อต้านนะ แต่แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ยอมรับแต่เราอยากจะรู้ว่าข้อมูลหรือโครงการนี้มันมันมันมีขนาดไหนหรือเราเราเรา คือเราอะไรนะคือความความแน่นอนหรือความชัดเจนของของตัวโครงการนี้ของคนกำแพงเพชร
สิ่งที่มันกำลังจะเป็นเวทีรับฟังความคิดเห็นนะครับในข้อที่สองที่ท่านผู้ใหญ่ถามเนี่ยถามว่าประเด็นทำไมเขาถึงไม่ให้ข้อมูลในเรื่องรายละเอียดกับภาคประชาชนเหตุหนึ่งที่มันเป็นข้อจำกัดครับผมฟังจากเจ้าหน้าที่ของทางกบอตอบมานะครับเพราะว่า ครั้งแรกเบื้องต้นเนี่ยขอให้ท่านทราบก่อนนะครับว่าไอ้เวทีรับฟังความคิดเห็นเนี่ยมันไม่มี ไม่มีนะครับหากคนที่ชื่อศรีสุวรรณจันยา ซึ่งเป็นนายกสมาคมต่อต้านโลกร้อนไม่ยื่นหนังสือคัดค้านร้องไปที่ศาลปกครองจนศาลปกครอง มีการอ่านประกาศคำสั่งศาลว่าให้มีการทำการรับฟังความคิดเห็นในแผนงาน แม่บท เวทีรับฟังความคิดเห็นไม่เกิดดังนั้นการใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วันนะครับที่เขาต้องเตรียมตัวในการจัดทำเวทีรับฟังความคิดเห็นเนี่ยจึงไม่ได้ใส่ข้อมูลลงไปให้กับภาคประชาชนเลย
สิ่งที่ K-Water จะเจอก็คือปัญหาของการเวนคืนที่ดินที่จะต้องเจอกับความยากลำบากมาก เพราะรัฐบาลลอยตัวไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องเวนเองแต่ไอคนที่รับกระเป๋าสตางค์เข้าไปแล้วเนี่ยต้องไปทำไมเองเวนเองแล้วเดี๋ยวนี้มันเวนกันง่ายไหมล่ะครับ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เจอเขาก็เจอเขาต้องเจอความท้าทายและบางที่อาจจะเวนได้แต่บางที่เขาก็ไม่ยอมเพราะฉะนั้นอย่างสมมุติง่ายๆเลยถ้าร้องเขาไม่เอาแน่ๆเลยสร้างไปแล้วลงไม่ได้เนี่ยเสียของฟรีไหมครับแล้วเขาจะสร้างเสร็จไหมครับแล้วมันจะเป็นโฮปเวลที่สองไหมครับบางจังหวัดที่ยอมก็ปูนก็ลอยไปใช่ไหมฟันหลอเกิดขึ้นไหมครับ ในจังหวัดเดียวกันให้กับไม่ให้ก็มีเพราะเขาก็จะคนที่ไม่ให้ก็จะฟ้องกันต่อสู้กันยาวนั่นแหละครับจนกระทั่งใครต่อใครท้อกันไปข้างหนึ่งแหละครับมันเขาก็กระทบเราก็กระทบ
อ่าผมอยากให้ให้ดูตรงนี้นิดนึง อ่าไม่แน่ใจว่าแถวแถวบ้านเราหรือเปล่าตำบลคลองขลุงโค้งไผ่ ดอนแตงเกาะตาลแม่ลาดใช่แถวบ้านเราไหม อันนี้ข้อมูลผมเอามาจากกบอ กบอเขายังไม่ออกแบบจริงแต่เขาระบุไว้แล้วว่าที่บอกว่าเอาแผนที่มาแล้วขีดนี่เขาขีดและระบุชัดเจนเลยว่าผ่านสิบเอ็ดตำบล เก้าตำบลในอำเภอขานุและสองตำบล ในอำเภอคลองขลุงตอบคำถามท่านสารวัตรไป เขาระบุชัดเจนว่าสิบเอ็ดตำบลนี้โครงการนี้ผ่าน แต่ข้อมูลที่ลงไปสู่ชุมชนเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่บ้านฉันเมื่อเช้าเขามาชวนอยู่อันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องรู้และเราต้องตระหนักว่า ชัดเจนว่าเขาระบุลงไปแล้วว่าเป็นบ้านเรา แล้วก็เมื่อกี้บอกว่า อ่าเมื่อกี้ท่านอาจารย์กมลว่าแม่น้ำปิ่งกว้างประมาณเอาให้แปดสิบวาบางช่วงอาจจะหนึ่งร้อยยี่สิบวาใช่ไหม แต่แม่น้ำลงสายใหม่ที่จะทำเนี่ย สองร้อยวา เฉพาะตัวแม่น้ำใช่ไหมครับอ่าผมให้ดูข้อมูลต่ออีกนิดนึงอันนี้จะชัดเจน เฉพาะตัวแม่น้ำนี่บวกถนนอีกก็ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรแล้วใช่ไหมครับและเขาจะกันพื้นที่ด้านข้างไว้อีกเป็นประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยเมตร ครึ่งกิโลและคิดดูจากบ้านผู้ใหญ่นี่ลากออกไปจากแม่ลาดน้อยใช่ไหม จุดที่สร้างอ่านี่ตอนแรก ใช่ไหมใช่บ้านเราไหมผมไม่รู้พื้นที่นะอันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากกบอดูผมไม่รู้พื้นที่เลยเขาเอานำเสนอว่านี่แหละภาพทางซ้ายมือก็คือว่าอันนี้อันเดิมบ้านแม่ละน้อยบ้านเราจะเป็นแม่น้ำแล้วมีโค้งๆอย่างนี้ไหม ใช่ไหม แล้วเขาก็ขีดในแผนที่เลยว่านี่แหละจุดที่จะเกิดฉันจะเอา ยังไม่ลงไปถามผู้ใหญ่เลยยังไม่ไปดูเลยแม่น้ำมันจะขึ้นเนินขึ้นเขาตรงไหนไม่รู้ ขีดในแผนที่นี่แหละ เอาด้วยว่าคลองจัดยาวเสมอกันด้วยสองร้อยสี่สิบห้าเมตรด้วยแล้วก็ขีดออกมาอย่างนี้ เพราะนั้นผมเข้าใจว่าภาพนี้น่าจะตอบคำถามได้ว่าคนขานุคนคลองขลุงจะได้รับผลกระทบหรือไม่ ใช่ไหมครับ
อยากจะให้รวมตัวกันให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าถ้า เรารวมตัวไม่ไม่เข้มแข็งในครั้งนี้นะครับ เราก็จะเสียหน้ารัฐบาลนะครับจริงๆแล้วนะครับอยากให้เป็นอย่างนั้น ครับก็
ถ่ายรูปนี้สวยๆให้กำนันหน่อย
คง ไม่มีอะไรพูดมากเนาะก็วันที่สิบสี่คงได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ปากแม่น้ำสายใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับวันที่สิบสี่นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมเวทีในวันนี้นะครับขอบคุณครับ